อ่านเสริมภาษาพาทีบทที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มดดำมดแดง มดดำมีสีดำเป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวยาวประมาณ 5-6 มิลลิเมตร ทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ ใบไม้และผลไม้ต่างๆ มดแดง มีสีส้มหรือน้ำตาลปนแดง ตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็กสีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อกันเข้า เวลาถูกรบกวน จะป้องกันตัวโดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัด ทำให้เกิดอาการคันและแสบร้อน มดเอ๋ยมดน้อย กระจ้อยร่อยน่ารักเป็นนักหนา รวมกำลังประสานงานไม่พูดจา พอเจอหน้าหยุดชะงักทักทายพลัน สามัคคีรวมใจไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้ายทำลายมัน ต่างกรูกันสู้ยิบตาพร้อมหน้าเอ่ย